เอกสตรีศรีสยาม นามพิสิทธิ์ สิริกิติ์พระพันปีหลวงของปวงสยาม พระเมตตาคุ้มดวงใจไทยทุกคาม เฉลิมยามขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้าง บริษัทอสมทจำกัดมหาชน
งานหัตถศิลป์จากฝีมือคนไทย ถัก ทอ ปัก ร้อย ด้วยความเพียร จนเป็นผืนผ้าแห่งชีวิต ด้วยพระวิสัยทัศน์ที่ทรงเล็งเห็นงานศิลป์บนผืนผ้า สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเกื้อกูล เสริมส่งผ้าไทย ไว้เป็นมรดกล้ำค่าของแผ่นดิน น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหารและพนักงาน บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พุทธศักราช 2567 วันนี้เวลา 17:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไปในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพุทธศักราช 2567 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยพระบรมมหาราชวัง ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย เมื่อเสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับการถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของบรรพชิตจีนและยวนแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่ตั้งอยู่บนธรรมาศิลา ทรงจุดเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างธรรมาศิลาด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและทรงจุดเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างธรรมาศิลาด้านพระพุทธเลิศล่านภาลัย และทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่บูชาพระรัตนตรัยที่หน้าธรรมาศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิพย์ที่หน้าธรรมาศิลา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนที่โต๊ะหน้าอาสน์สงฆ์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมและทรงจุดเทียนที่แท่นมณฑลบูชาเทวดานพเคราะห์ จากนั้นพระราชทานเงินแก่ข้าราชการผู้ทำหน้าที่โหรหลวงบูชาเทวดานพเคราะห์ แล้วเสด็จออกจากพระอุโบสถไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงจุดเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรและทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปนพเคราะห์ที่โต๊ะหมู่ด้านพระราชอาสน์ แล้วทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงจุดเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรและทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปนพเคราะห์ที่โต๊ะหมู่ด้านพระบรมวงศ์ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการผ่านทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 9 และพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศทรงศีลพระราชาคณะถวายศีลจบแล้วพระสงฆ์93 รูปเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถึงบทเสกน้ำพระพุทธมนต์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนที่ฝาพระครอบพระกริ่งอุบาเกงทรงประเคนพระครอบพระกิ่งอุบาเกงแด่ประธานสงฆ์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระราชาคณะ และทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะจนครบ 93 รูปเสร็จแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่เครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วเสด็จออกจากพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยไปประทับรถยนต์พระที่นั่งแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ อันหนึ่งเมื่อเวลา 12 นาฬิกาทหารสามเหล่าทัพได้ยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงฝ่ายละ 21 นัดซึ่งกองทัพบกโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ยิงสลุดหลวงณบริเวณท้องสนามหลวง กองทัพเรือโดยกองพันทหารราบที่ 1 รักษาพระองค์กรมทหารราบที่ 1 กองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินยิงสลุดหลวงณป้อมวิชัยประสิทธิ์พระราชวังเดิม และกองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธินยิงสลุดหลวงณอุทยานการบินกองทัพอากาศ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติ วันนี้ขอเสนอเป็นตอนที่ 3 ส่งเชิดชูศิลปะวัฒนธรรมไทยเกริกฟ้าทั่วสากล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2567 วันนี้เวลา 10:02 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2567 ณ อาคารบางกอกดินเนอร์เธียเตอร์สยามอเมซิ่งพาร์คเขตคันนายาว ในปีนี้มีแม่ดีเด่นแห่งชาติเข้ารับพระราชทานพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 230 คน ลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่เข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณ 120 คน และมีผู้ชนะเลิศการประกวดงานเขียนเทิดพระคุณของแม่เข้ารับพระราชทานโล่รางวัล 9 คน นอกจากนี้ยังมีผู้มีอุปการะคุณเข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณ 80 คน โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำรัสเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2567 ความว่า ความรักของแม่เป็นความรักที่ไม่มีขอบเขตจำกัดไม่มีเงื่อนไขหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบมิได้ ผู้เป็นแม่ล้วนรักและมีความหวังดีต่อลูกปรารถนาให้ลูกได้รับสิ่งที่ดีมีอนาคตอันเจริญรุ่งโรจน์มีความสุขจึงพยายามส่งเสริมลูกทุกทางโดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก ผู้เป็นลูกควรตระหนักว่าจะประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะควรค่าแก่ความรักของแม่ งานวันแม่แห่งชาติมีส่วนช่วยส่งเสริมคุณธรรมยกย่องความดีงามของผู้เป็นแม่และเชิดชูคุณธรรมในข้อความกตัญญูอันถือว่าเป็นเครื่องหมายของคนดี แม่ทำงานทั้งในบ้านและนอกบ้านเสียสละแรงกายแรงใจเลี้ยงดูลูกโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆนอกจากเห็นลูกปลอดภัยมีความสุขความสำเร็จในชีวิต สมควรที่ลูกจะตอบแทนพระคุณท่านตั้งแต่ช่วยงานเท่าที่ทำได้เมื่อยังเยาว์วัยไม่ทำให้ท่านทุกข์ใจ และด้วยการบำรุงดูแลท่านเมื่อเติบใหญ่มีงานอาชีพ การบำรุงมารดาบิดาเป็นข้อหนึ่งในมงคล 38 ประการเป็นคุณธรรมที่ผู้เป็นลูกควรประพฤติปฏิบัติอันจะก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลและความเจริญงอกงามในชีวิตทำให้ครอบครัวมีความสุขสงบอีกทั้งจะช่วยจรรโลงสังคมของเรามิให้เป็นไปในทางเสื่อม จากนั้นได้ทอดพระเนตรนิทรรศการเทิดพระเกียรติคุณแม่ของแผ่นดิน สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2567 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระเกียรติคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเพื่อเชิดชูเกียรติของแม่ผู้มีบทบาทหน้าที่สมบูรณ์ในทุกด้านและให้ลูกได้สำนึกถึงพระคุณของแม่ตระหนักในหน้าที่ตลอดจนแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ ในปีนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปี 2567 ความว่า คือยายรักถักร้อยด้วยชีวิตสร้างอีกหนึ่งชีวิตจนเติบใหญ่ทอเส้นสายคุณธรรมสู่หัวใจ ลูกทดแทนคุณแม่ให้สู่แผ่นดิน